เราจะมานั่งดื่มชากลางแจ้งดีกว่านะฮะ เออแล้ว <laughs> มีคนบินด้วยนะตรงนู้นนะ คิดซะว่าเขาเป็นแค่นกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะ เราโหดนะฮะ นี่นั่งไขว่ห้าง ดื่มชา เฮ้ย <laughs> พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยโดนยิงหัวโยกเลย <laughs> โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Freefire ทุกท่านเลยนะครับผมสบายดีกันหรือเปล่าครับวันนี้ แต่ว่าพี่ไข่ตุ๋นรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะ เมื่อเจอโปรโมชั่นอันนี้เนี่ย คือแบบแค่เติม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็ได้ของรางวัลไปฟรีๆอ่ะ เออ มีท่าเท่ๆด้วยนะครับ อย่างเช่นท่าดื่มชานะฮะ มีผ้าโพกหัวแล้วก็รองเท้าแตะด้วยอ่ะเพื่อนๆ แบบนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นขอตัวไปเติมเงินสักครู่ รอแป๊บนึงนะ
Okay.
แล้วตอนนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็ได้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นผ้าโพกหัวนั่นเองนะฮะ อันนี้น่าจะออกแนวโจรๆนิดนึงนะครับผม เออ กดรับไปเลย รองเท้าแตะ เดี๋ยวนะ ท่าหาย โอเค ตอนนี้ท่าของพี่ไข่ตุ๋นก็กลับมาแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นไม่ได้ออกเข้าใหม่นั่นเอง นี่เราไปดูท่ากันนะฮะ เป็นท่าดื่มชานั่นเองนะเพื่อนๆ ไหนนะ ไหนนะ หาก่อน นี่มาแล้วนี่นี่ นี่อย่างเท่ ดื่มชา อือหือ ประมาณว่าแบบเราสังหารศัตรูได้ปุ๊บ แล้วก็ยกชามาดื่มนะ คือแบบชิวๆอ่ะ เออ นายมันหร่อมๆอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ <laughs> โอเค ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นขอไปแต่งตัวใหม่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับผม มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มากับพี่หนุ่ยเจ้าเก่านั่นเองครับผม คือแบบตอนนี้เนี่ยพวกเราใส่ผ้าโพกหัวมาทั้งคู่เลยนะ แค่เติม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็รับไปฟรีๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอลงก่อนนะ ลงไหนดีเนี่ย โอ้ศัตรูของเรายึดบ้าน L ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมากำจัดศัตรูตรงบ้าน L กลางก็แล้วกันนะ บังอาจมาแย่งที่ของเราได้ยังไงเนี่ย หาปืนก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันน้องสาว อ่า ได้แล้วนะฮะ เอ เค สเปซ สวย มาแล้วนะ เขาอยู่ทางด้านล่างข้างหน้าเรานี่เองนะครับผม ไปไหนแล้วนี่ เอาขึ้นไปข้างบนแล้ว ขึ้นไปข้างบนแล้ว โดนแน่ มาเจอสเปซของพี่สะหน่อย เรียบร้อยนะฮะ โอเค ได้เกราะสาม เริ่มเกมมาก็ได้เกราะเลย มันดีจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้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 โดนบ้านแอลลิม ยิงมา เจอ เอ เค เราเข้าไปถึงกับแอบเลยนะครับผม ไม่เป็นไร ในเมื่อนายแอบ เดี๋ยวเราไปหานายเองนะฮะ เอาสเปซไปกินซะหน่อยนะเพื่อนๆนะ น่าจะอยู่ข้างบนบ้านนี้ เอ้ยนี่ไงกางเกงแดงด้วย ฮันแน่ จะหนีไปไหนไอ้น้องชาย แม่ผิวจริงๆเลยนะเราเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้มีตี้แจมอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็หลบอีกแล้วนะเพื่อนๆ แน่จริงก็โผล่ออกมาดี รอไม่ได้แล้ว พี่ไข่ตุ๋นรอไม่ได้แล้ว ไปหาเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชะเง้อมามองเราแบบนี้ก็ล่วงไปนะฮะ น่าจะเป็นเพื่อนของคนนี้แน่ๆนะครับผม แบบนี้เนี่ยเราต้องเดินเกมไวสักหน่อยแล้วนะ ตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องได้สัก ยี่สิบ คิวนะครับเพื่อนๆมาดูกันว่า พี่ไข่ตุ๋นจะได้คิวหรือเปล่า เอาสเปซไปกินเรียบร้อย <laughs> เคลียร์นะฮะบิมาสกิตอนนี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบดันขึ้นไปบนพีคเลยแล้วกันนะ ตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องเอา ยี่สิบ คิวมาให้ได้ อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ไข่ตุ๋นด้วยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปพีคกันดีกว่า น้องๆครับ พี่ไข่ตุ๋นอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยเปิดเทอมกันวันไหน อย่าลืมพิมพ์เอาไว้ใต้ล่างให้พี่ด้วยนะ พี่อยากรู้จริงๆนะครับผม เอาเฮ้ย แล้วพี่หนุ่ยโดนยิงอยู่ข้างบน ผมมาช่วยแล้วพี่ โอ้โห อยู่อย่างไกลเลยนะเพื่อนๆ ไอ้วอลก็ไม่มีด้วยนะครับผมจังหวะนี้ น่าจะตันลงมาจากบนพีคหรือเปล่านะ นี่ไงนี่ไง พี่ไข่ตุ๋นเจอแล้ว เรียบร้อยล้มไปหนึ่ง แล้วก็อีกคนนึง คนรักเพื่อน สองพันยี่สิบ เรียบร้อยนะฮะ เห็นเพื่อนล้มเขาก็จะวิ่งกลับมาชุบนะครับผม ก็เลยโดนยิงทั้งคู่เลยนะฮะ ขอของแต่งปืนหน่อยมีไหมเนี่ย เอ้ย มีมีมี มีขาตั้งนะครับ แล้วก็นี่นะฮะเก็บเสียงใส่ไปเลย ขอบคุณที่เอาของแต่งปืนมาให้เรา เฮ้ย ยังมีอีกเหรอเนี่ย ทำไมมาเยอะเหลือเกิน มาเยอะมากๆเลยนะ ไอ้ตีข้างบน เฮ้ย เพื่อนๆ โอ้ย หัวเกือบแตก โอ้ เลือดเหลือแค่นี้ ตายแล้ว ตายแล้ว น่าจะเป็นตี้ตึงนะครับผม งัดหัวเป็นซะด้วย ก็มาดิ อืม เติมเลือดแป๊บนึง โอ้โห แล้วเราโดนสองทางด้วยนะตอนนี้ คือแบบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ออกไปไหนไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วไอวอลเราก็ไม่มีอ่ะเพื่อนๆ ถ้ามีไอวอลนะ พี่ไข่ตุ๋นจะดันขึ้นไปยิงไอตัวตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม มีตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นไม้ แล้วก็กับเสาไฟฟ้า ต้องรอเขาเปิดจุดก่อน เปิดจุดออกมา แล้วก็เจาะไอวอลไป ไอวอลใกล้จะแตกแล้ว เฮ้ย อื้อหือ นี่แน่ โอ้ กระทะ กระทะวัดไหนนี่ กระทะหลวงพ่อคูณป่ะนี่ ทำไมมันกันกระสุนดีเหลือเกินเนี่ย ขึ้นไปได้ไหมพี่หนุ่ย พี่หนุ่ย อย่าเพิ่งทิ้งผมไปพี่ โอ้ไม่นะ โอ้มันยิงเจ็บมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ เราต้องพยายามยิงเขาให้ล้มนะครับผม แล้วเราค่อยวิ่งขึ้นไปประชิด โอ้ย โอ้ย เจ็บทุกนัด เจ็บทุกนัดบอกเลย ยาผมไม่มีแล้วได้นี่ แบบนี้ต้องเสี่ยงชีวิตขึ้นไปซะหน่อยแล้วเนี่ยฮะ เราไม่มียา ยังไง ยังไง เรียบร้อยล้มไปหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกหนึ่งนะครับ อุ้ย จะล้มอยู่แล้ว โดนยิงเข้าหัวเลยนะเมื่อกี้ จังหวะที่พี่ไข่ตุ๋นสแนปลงมานะฮะ เข้าหัวเป๊ะเลยนะครับผม ไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ชีวิตเข้ามาตั้งสองคนแน่ ดีนะพี่หนุ่ยมาครบทัน ไม่งั้นมันซ้ำผมแน่นอนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึง เราจะเอา เอ็กซ์ เอ็ม แปด มาแทน เอ เค ก็แล้วกันนะฮะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะแบบงัดหัวง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ เอ้าเราลืมเติมยานี่หว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นขอเติมยาแป๊บนึง หลงๆลืมๆนะช่วงนี้เนี่ย แก่แล้วก็งี้แหละ เอาเฮ้ย เรามีคนโหนสลิงผ่านหน้าด้วย โหนสลิงไปไหนกันน้องๆ หันแน่ หันแน่ เจ็บหนักอะผมบอกเลย กระสุนหมดแป๊บนึง เรียบร้อยนะฮะ ล้มไป โอ้ย เป็นงานซะด้วยตั้งไอวอลอย่างไว ตายทั้งคู่ <laughs> คนรักเพื่อน สองพันยี่สิบ นะฮะ แม่เล่นซักกระสุนเราเกือบหมดเลย พันยาแป๊บ พี่ไข่ตุ๋นชอบลืมพันยา
Nope.
เราต้องพยายามฝึกให้เป็นนิสัยนะครับผม พันยาเนี่ย คือเลือดลดลงมานี่ก็ต้องรีบพันแล้วนะ อย่าปล่อยไว้แบบพี่ไข่ตุ๋นนะครับผม ถ้าเจอศัตรูเนี่ย พันยาไม่ทันก็คือตายเลยนะ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้มา เก้า คิวแล้วนะเพื่อนๆ เป้าหมายของพี่ไข่ตุ๋นเนี่ยตั้งเอาไว้ว่า ยี่สิบ คิว ใช่ไหม เหลืออีก สิบเอ็ด คิวนะฮะ มาให้กำลังใจพี่ไข่ตุ๋นกันดีกว่านะครับผมว่าพี่ไข่ตุ๋นจะทำได้ไหม
Okay.
ศัตรูของเราไปไหนหมดเนี่ย มันเงียบแล้วได้นี่ น่าจะแคมป์หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นตัววิ่งไปแวบๆตรงบ้านไม้นะครับ นี่ไงจริงด้วย โอ้โห วิ่งไปตรงบ้านไม้นะเพื่อนๆ ไปบ้านแอลแล้วตอนนี้ ฮันแน่ไปยืนพันยา เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าคิดว่าจะรอดน้องชาย ล่วงนะฮะ ข้างล่างมีคนบวกกันด้วย นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ เราต้องแจมซะหน่อยแล้ว เจาะไอวอลเลย เรียบร้อยนะฮะ สิบเอ็ด คิวแล้ว มันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน นี่นะฮะ คือพี่ไข่ตุ๋นกับพี่หนุ่ยใส่ผ้าโพกหัวมาทั้งคู่เลยนะครับ จะออกแนวอะไรเนี่ย โจรใต้นิดนึง เฮ้ย แล้วมีคนยิงมาทางข้างล่าง ฮันแน่ จะมาหล่อยพี่หรอน้องสาว น้องสาว <laughs> น้องสาวไม่ใช่น้องสาว โถเอ้ย ไอวอสองลูก เอ้ย ทำไมเราเจอเยอะจังวะเนี่ย น้องๆ ทำไมน้องๆ มาหาพวกพี่เยอะจัง ให้พวกพี่ได้พักบ้าง อีกคนนึง คนรักเพื่อนอีกแล้วเนี่ยฮะ อ้าว เรียบร้อยเสร็จประกองดองไปแล้ว สิบสาม คิวเบาๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ บอกเลยว่าอยากเจอตี้ตึงๆนะครับผม ร่างกายต้องการปะทะนะฮะ คือเหลืออีกแค่ประมาณ เจ็ด คนเท่านั้น พี่ไข่ตุ๋นก็จะถึงเป้าหมายที่พี่ไข่ตุ๋นกำหนดไว้นะฮะ เป็น ยี่สิบ คิวนั่นเองนะครับผม จะได้ไหมเนี่ย แล้วคนในแบบเหลืออีกกี่คนเนี่ย โอ้โห เกินไป คนอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย พี่ไข่ตุ๋นขอเดาว่านะฮะ เขาจะต้องวิ่งดันขึ้นมาจากทางหอนาฬิกานะครับ วิ่งดันขึ้นมาทางวิมาสกิแน่นอน เอ้ย แล้วมีรถจอดด้วยนะเมื่อกี้ ระวังตัวหน่อยละกันนะฮะ นี่ไงเขายิงกันอยู่ทางด้านล่างจริงด้วยเพื่อนๆ เราต้องแจม เจอสับสโคปแบบดิจิตอลเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ ลงไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องซ้ำก่อนเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยนะฮะ เอามีคนล้ม ยิงฟรี ยิงฟรี แล้วก็คนรักเพื่อน สองพันยี่สิบ นะฮะ อะไรเนี่ย คือแค่วิ่งมาตรงนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ได้คิวเพิ่มอีกสามคิวอ่ะ ง่ายเกิน <laughs> เขายิงกันเจ็บไว้แล้วนะ อยู่ดีๆเราก็มาหล่อยเฮ้ยอุ้ยอันนี้น่าจะตึงนะเนี่ย คนนี้ตั้งไอวอลเร็วมากเลยนะเพื่อนๆนะ มาดิมาดิโอ้โหเป็นงานเป็นงาน แบบนี้เนี่ยต้องเจอสเต็ปสับขาหลอกของเราแกล้งทำเป็นออกทางด้านซ้ายแล้วก็มาทางด้านขวาจากนั้นก็ เรียบร้อยนะฮะ น้องไม่ทันพี่หรอกจริงๆคือพี่เนี่ยมันเร็วดุจเดอะแฟลชเลยนะพี่บอกเลย เก็บกระสุนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนๆ เมื่อกี้พี่เห็นหัวคนแวบๆอยู่ตรงที่ ดับเบิลยู มีคนมาแอบดูเราอีกแล้วเหรอเนี่ย จะไปไหนมาให้พี่ยิงซะดีๆน้องชายเอาหายไปแล้วเหรอ พี่หนุ่ยระวังพี่ เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้แหละ มันเร็วมากๆเลยนะเฮ้ยนั่นไง โอ้โห ไปยังไงเนี่ยมันเร็วเกิน หายไปแล้วอะ <laughs> วิ่งเร็วกันจริงๆเลยนะฮะเด็กสมัยนี้นะครับ อาจจะใช้เครื่องร่อนก็ได้นะเพื่อนๆใช่ไหม ไปแล้วนะหลุดระยะนะครับ เฮ้ยถือว่านายรอดจากคมเขี้ยวกระสุนของเราไปได้นะ เอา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 พี่หนุ่ยโดนยิงเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวแบบนี้เนี่ยผมคงต้องประชิดแล้วนะฮะ ออกมาทางนี้ก็แล้วกันเข้าทางบ้านแอลเหมือนเดิม น่าจะอยู่ทางด้านบนเฮ้ย ยิงหัวเรียบร้อยเรียบร้อยหัวแตก อ่าบ้านไม้จริงด้วยนะฮะ ไปชาร์จแล้วจ้าจังหวะนี้ โอ้นั่งพันยาอยู่ด้วยนี่แน่ เรียบร้อยนะฮะโยกหลบเลย โอเคได้มาสิบเก้าคิวแล้วนะเพื่อนๆเอ้ยตอนนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นน่าจะได้ยี่สิบคิวนะดูทรงแล้วนะฮะ เอาวิ่งเข้าบ้าน พี่หนุ่ยตัวนี้ต้องเป็นของผม นี่แน่เคนลี่เคนลี่ โอ้โอ้อย่ายิงอย่ายิง เอาคาตานะไปกินเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมเจอโจรใต้ฟันเข้าไปร่วงเลยนะ โอเคนี่นี่นี่ลืมให้ดูท่าใหม่เลยนี่ท่าใหม่ของเรานะฮะ นั่งดื่มชาชิวๆในบ้านนะครับโอ้ชิวเกิน เอ้ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยตามผมมาตามผมมาเดี๋ยวเราจะมานั่งดื่มชาตรงนี้พี่ เราจะมานั่งดื่มชากลางแจ้งดีกว่านะฮะเออแล้ว <laughs> มีคนบินด้วยนะตรงนู้นนะ คิดซะว่าเขาเป็นแค่นกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะเราโหดนะฮะนี่นั่งไขว่ห้างดื่มชาเฮ้ย <laughs> พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยโดนยิงหัวโยกเลย <laughs> นั่งดื่มชากลางทุ่ง โอ้พี่ผมขอโทษหัวโยกเลยทีเดียวเชียวนะ <laughs> คนนี้มันบังอาจเหลือเกินมายิงพี่เราได้ไงเนี่ย เราจะต้องตามแก้แค้นให้พี่หนุ่ยให้ได้นะคือถ้าผมยิงตัวนี้ได้เนี่ยผมก็จะได้มาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคิวด้วยกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็น่าจะตึงอยู่เหมือนกันนะครับผมเขายิงหัวเป็นนะ เมื่อกี้พี่หนุ่ยหัวโยกเลยนะฮะ <laughs> อยู่ตรงไหนเนาะน้องชายเอ้ยนี่ไงเนี่ยเจอแล้ว อยู่บนหลังคา เอ้ยหลบไปได้นะ มาดิก็ออกมาดิ ยืนให้ยิงโล่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อย ดื่มชาก่อน นี่ยังหล่อเพื่อนๆ แก๊งโจรใต้มานั่งดื่มชานะฮะ โอเค พี่ไข่ตุ๋นกับพี่หนุ่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ